ประวัติความเป็นมาของวัดพัทธเสมาตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลท่าดี อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช พระลากวัดเสมาเป็นพระพุทธรูปปางยืนอุ้มบาท เนื้อทองมีชื่อว่าพระอิสรชัยสร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยามีทั้งหมด เจ็ด องค์ ซึ่งแยกอยู่ตามหัวเมืองต่างๆ แต่ไม่รู้ที่มาแน่ชัดปัจจุบันประดิษฐานอยู่ภายในวัดพัทธเสมา ซึ่งชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียงต่างทราบกันว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ใครบนบานขอสิ่งใดมักประสงค์ดังใจหวังอันหนึ่งเมื่อวันที่กรกฎาคมพุทธศักราช สองห้าสี่เก้า ได้มีการร้องเรียนว่าได้มีคนร้ายกระทำการโจรกรรมพระลากออกไปจากวัดพัทธเสมา และได้มีการติดตามตัวจนคนร้ายต้องนำพระพุทธรูปมาส่งคืนให้กับทางวัดสร้างความปิติยินดีให้แก่ผู้คนในชุมชนตำบลท่าดีอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกครั้งพระลากวัดพัทธเสมายังถือเป็นศูนย์รวมจิตใจและเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวท่าดีและชาวลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชเนื่องจากเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญและมีคุณค่าเรื่องราวทางประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนด้วยความศรัทธาชาวบ้านในพื้นที่จะมีการจัดพิธีสมโภชพระลากเป็นประเพณีทุก ปีคือเดือนหกและเดือนสิบเอ็ดโดยการส่งน้ำพระและการจัดประเพณีลากพระทางบกและทางน้ำเรือพระเป็นแบบโบราณจะไม่มีล้อไม่มีพวงมาลัยมีแต่พลังศรัทธาของชาวท่าดีและชาวลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชที่จะนำพาไปสู่จุดหมายปลายทางประเพณีการลากพระของชาวท่าดีถือเป็นประเพณีการลากพระทางบกและการลากพระในน้ำแห่งเดียวในภาคใต้ที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับ